เอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสามนะครับ วันนี้ต้นกล้าฟาร์มก็จะพามาดูเรื่องของการให้อาหารจิ้งหรีดกันนะครับ มาดูกันเลยครับ นี่คือการให้อาหารแบบฉบับเอกลักษณ์ของต้นกล้าฟาร์มเลยนะครับ ก็คือเป็นพืช แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นพืช แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ จะไม่มีหัวอาหารครับ ตอนนี้ช่วงนี้คือจะงดหัวอาหารนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือใบมันสำปะหลังนะครับ ใบมันสำปะหลังนะครับ ตัว ดูตัวจิ้งหรีดกันนะครับ ก็จะขนาดไล่เลี่ยกันนะครับ ไม่ไม่ได้แตกต่างกันมาก คือผมเลี้ยงโดยระบบเรื่องของพืชผัก จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูกันว่าถาดพวกนี้มันมีหัวอาหารไหมนะครับ มาดูกัน นะครับ เอายกจากตัวนี้ก่อน ยกนี่นะครับ นี่ก็คือรำนะครับ ไม่ใช่หัวอาหารนะครับ ดูนะครับ เป็นรำ นะครับ เนี่ยดูนะครับมันเปียกมันแฉะนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้กลัวนะครับ นี่ครับ มาดู เนี่ย นี่ครับรำนะครับรำไม่ใช่หัวอาหารนะครับ เนี่ยรำเราจะไม่ได้ใช้หัวอาหารนะครับจิ้งหรีดในในช่วงระยะนี้นะครับผม ในช่วงของติดเสื้อกั๊กแล้วก็เตรียมจะถอดสู่ตัวโตเต็มวัยนะครับ มีตัวหนึ่งเป็นตัวเต็มวัยแล้ว ในช่วงระยะนี้ตัวจิ้งหรีดนะครับนี่ครับเป็นช่วงที่เป็นวิกฤตของการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ มันจะตายแล้วก็ปูพื้นเต็มไปหมดเลยนะครับผม เราจะสูญเสีย นะครับ ในช่วงนี้มากนะครับ ถึงมากที่สุดนะครับ เป็นปัญหาค่อนข้างมากนะครับ นอกจากสูญเสียแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สูญเสียนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จิ้งหรีดนะครับ กินโหดที่สุดนะครับ โหดมากๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆให้หัวอาหารนะครับ แบบนี้นะครับ เกือบลูกหนึ่งเลยนะครับผม วันวันหนึ่งมันกินหนักมาก นะครับ กินหนักมากๆ การเลี้ยงจิ้งหรีดเลย หลายคนไม่ตาย แต่ก็คือไม่ได้กำไรกำไรอะไรมากมายนะครับผม ไม่ ไม่ได้ประสบความสำเร็จ ดูครับ เขากิน นี่คือเขากินรำนะครับ ไม่ใช่หัวอาหารนะครับ ยืนยันว่าเป็นรำนะครับผม แล้วก็จะเป็นพวก ใบมันสำปะหลังนะครับ พวกนี้ ถ่ายให้ดูยาวๆเลยนะครับ ตอนช่วงนี้อากาศก็ถือว่าร้อนอยู่นะครับวันนี้ แล้วก็ก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเกษตรกรที่คิดจะเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ตอนนี้ก็คือ เอ่อเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว แนะนำนะครับ แนะนำให้เริ่มปลูกนะครับ เริ่มปลูก ไอ้ใบดอกรักนะครับ แล้วก็ผักชายานะครับ ให้เป็นอาหารนะครับ มันก็เป็นอาหารที่ดี ดีเยี่ยมเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องใช้หัวอาหาร แต่ของอย่างตอนนี้คือช่วงเนี้ยใบมันมันออกมาเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเรา สบายตัวนะครับ ที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือใบดอกรักกับผักชายาเนี่ยคือเราเอาไว้ให้ตอนช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวกับฤดูแล้งนะครับผม แต่ฤดูฝนเนี่ยโอเคว่าทุกอย่างมันสมบูรณ์เราหาให้เลยนะครับผม อาหารก็คืออาหารนะครับผม ถ้าเกิดว่า เรากินพืชนะนะครับ เราเอ่อให้จิ้งหรีดกินพืชแล้วมันไม่โต ดูย้อนหลังของต้นกล้าฟาร์มได้เลยนะครับ เกือบจะสิบรุ่นแล้วนะครับ จะสิบรุ่นผมยัง ยืนยันคำเดิมนะครับ อาหารก็คืออาหารถ้าเกิดว่าเราให้เขากินอิ่มกินเต็ม นะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับผมไม่มีปัญหาเรื่องของการเจริญเติบโต ส่วนเรื่องของปัญหาการตายนะครับ มันก็จะมีหลายปัจจัยหลายสาเหตุนะครับ ผมเองผมเปิดคอร์สสอนออนไลน์นะครับผมคอร์สเลี้ยงจิ้งหรีดไม่ตายกำไรแน่นอน by ครูเล็กนะครับผมอันนี้คือผมเปิดคอร์สสอนนะครับ คนที่อยากเลี้ยงจิ้งหรีดให้ประสบความสำเร็จไม่ต้องลุ้นนะครับ ใช้คำว่าไม่ต้องลุ้นเลย เลี้ยงไม่ใช่ว่ารุ่นนี้ได้ รุ่นต่อไปเออรุ่นสองรุ่นได้ รุ่นที่สามตาย แล้วก็อาจจะได้มั่งสลับไปสลับมานะครับ มีปัญหาต่างๆนะครับ เกี่ยวจิ้งหรีดนะครับ แนะนำนะครับผมผมก็เปิดคอร์สสอนนะครับ ความรู้ทุกอย่างผมจะให้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะมันจะมีรายละเอียด ต่างๆ มากพอสมควรอยู่นะครับผม แต่มันเป็นเรื่องของเทคนิคอย่างเดียวนะครับ เทคนิคอย่างเดียวไม่ใช่ยานะครับ ไม่ใช่ยา นะครับ ไม่ใช่สารอาหารนะครับ ผมเป็นเรื่องของความเข้าใจธรรมชาติของจิ้งหรีดนะครับผม ลงทุนครั้งเดียวเรียนรู้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับผม แล้วก็ฝีมือนะฮะความสามารถในการเลี้ยงจิ้งหรีดตรวจสอบผมได้ครับ ดูย้อนหลังผมได้เลยนะครับ ทุกคลิปนะครับในการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ผมเลี้ยงจิ้งหรีดโชว์มาเนี่ยก็คือน่าจะเป็นรุ่นที่เก้าที่สิบแล้วนะครับ ที่เลี้ยงโชว์ นะครับ สามารถดูได้นะครับผมแล้วผมก็เป็นสายที่สายธรรมชาติแน่นอน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจ นะครับ สนใจก็สามารถก็คือทักเข้ามาในไลน์นะครับ ในไลน์ใน inbox เข้ามาได้เลยนะครับผม ทั้งหรือว่าจะทักโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ การเลี้ยงจิ้งหรีดให้มันได้ผลไม่ตายกำไรแน่นอนนะครับผม เทคนิคการให้อาหารนะครับ เพราะว่าการให้อาหารนะครับ การให้อาหารเนี่ยมันจะมีจังหวะของมันนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยที่เพื่อนเห็นเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่รู้นะครับ เราไม่รู้เราให้อาหารเราเป็นสายหัวอาหารนะครับ คือมันจะขาดทุนก็ตอนเนี้ย เนื่องจากว่าจิ้งหรีดมันตอนติดเสื้อกั๊ก ติดเสื้อกั๊กจะเข้าหาจะเข้าหาตัวตัวเต็มวัย มันจะ speed ตัวนะครับ มันจะเร่งกินอย่างหนักนะครับ ใช้ว่าหนักหน่วงนะครับ กินโหดกินหนักๆ เพราะนะมันจะเร่งจังหวะเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวช่วยนะครับ เราไม่มีพืชผักเราไม่เข้าใจเราให้เนี่ย ตรงนี้ครับจุดที่มันจะทำให้เราขาดทุน นะครับ จุดที่เราจะไม่เหลืออะไร นะครับ ผมก็จะถ่ายทำแล้วก็พูดคุยกันเรื่องนี้อยู่เป็นประจำนะครับ คือแทบทุกคลิปเลยก็คือแทบจะไม่ได้แตกต่างนะครับ ผมอยากให้รู้นะครับ ผมอยากให้รู้อยากให้ย้ำอยากให้มีสติกัน การทำการเกษตรการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ การที่ทำให้มันรอดก็ต้องพึ่งพาธรรมชาตินะครับ ผมไม่ใช่พึ่งพายา ไม่ใช่พึ่งพาหัวอาหาร นะครับ มันคือความรู้กับธรรมชาตินะครับ เราต้องรู้จักสองอย่างนี้ นะครับ ผมรู้จักเรื่องของ ระบบนิเวศนะครับ รู้จักเรื่องของระบบอาหารความเป็นอยู่ของเขาเราต้องเข้าใจเขาทั้งหมดนะครับ แล้วมันก็จะเลี้ยงได้เองครับ ไม่ยากนะครับ ผม ผมศึกษามาผมเรียนรู้มาผมโอ้โหสองปีนะครับ กว่าผมจะรู้ประสบการณ์ กว่าจะรู้กว่าจะเข้าใจทั้งหมดนะครับ ผม ถ้าเกิดผู้ใดที่มีปัญหานะครับ สามารถที่จะเรียนได้นะครับ เรียนผ่าน Facebook นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูข้อมูลเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ การวางระบบน้ำนะครับ แล้วก็เรื่องของ ตู้ฟักไข่ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ